ความสุขบนเนื้อหนังของตัวเองบนความสุขบนสรีระของตัวเองเรียกว่าเนคขมสุข ซึ่งเราไม่เคยเจอเรื่องของเนคขมสุขเลยเราเจอแต่กามสุขมาตลอด เหมือนกับว่า เมื่อก่อนเราไปยินดีเนื้อหนังคนอื่นอยู่เสมอ นั่นเขาเรียกว่า กามสุข และความเป็นสุขบนเนื้อหนังเขาก็มีจริง เรียกว่าความสุขในกาม เราก็เลยหลงในความสุขอันนั้นมาหลายชาติ นะมาช้านาน แสดงว่าบุคคลในโลกนี้วิ่งหาความสุขบนเนื้อหนังคนอื่นกันทั้งนั้นเพราะเขามีกามนั่นเอง แล้วก็พบความสุขบนเนื้อหนังเขานั่นแหละเป็นความสุขของตัวเอง นะที่เราจะต้องอาศัยความสุขบนเนื้อหนังของเขา จึงหาเขามาจิตของเราจึงวิ่งไป ก็เป็นที่มาของว่าสุขนั้นเรียกว่ากามมาสุข มันมีจริงแต่มันเป็นกาม นะ แต่เนื้อหนังของเรานั้นกลับมีความสุขยิ่งกว่าเนื้อหนังเขาอีก เราเพิ่งจะรู้จักว่าตอนที่เอาจิตมามองตัวเองนี่เอง จึงได้เห็นความสุขชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นบนเนื้อหนังของเรานั้นเป็นความสุขชนิดหนึ่ง เราดูแล้วเนี่ยสุขกว่าเนื้อหนังคนอื่นอีก นั่นเขาเรียกว่าเนคขมสุขซึ่งเนคขมสุขนี้เองจะมาทดแทน นะ สิ่งที่เราขาดไป สิ่งที่เราต้องสละไป นะกลายเป็นว่าเราจะสละอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องมีอีกอย่างนึงมาทดแทน บัดนี้มีมาแล้วนะก็คือเนคขมสุขนั่นเองจะมาแทนกามสุข ที่เราต้องสละไป เพราะกามนั้นเป็นสุขของคนมีกิเลส เพราะเนคขมสุขนั้นเป็นสุขของคนที่ออกจากกิเลสออกจากกาม จึงว่าคนที่ทิ้งกามไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้อ้างว้างเดียวดายเขาก็ไม่มีความสุขอะไรเขามีความสุขมาก นะไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่มีความสุขอะไรนะเขามีความสุขมากแต่สุขบนเนื้อหนังของตัวเอง ถ้าความสุขบนเนื้อหนังตัวเองไม่มากพอ ยังไงมันก็ต้องไปกลับไปอยู่เนื้อหนังของคนอื่นแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ามันมากพอเนี่ยเราก็ไม่กลับ แต่ทีนี้นักปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย จริงอยู่เนื้อหนังของเรายังเห็นน้อยมันก็ยังดินดีเนื้อหนังคนอื่นอยู่ มันก็ยังพอใจอยู่จิตมันยังวิ่งอยู่เราก็อดทนไปก่อน แต่เมื่อใดเราเลยครึ่งไปแล้วเนี่ย นะเรามีเนคขมสุขนี่มากกว่ากามแล้ว ฉะนั้นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย กามพระโสดาบันเนี่ยที่ละไปแล้วเนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่มีอยู่เนี่ยสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง ฉะนั้นจึงว่า สามสิบ สี่สิบเนี่ยไม่มากพอที่จะทำให้เจ็ดสิบนั้นล้มลงมาได้ นะก็ก็ก็เลยว่า เป็นตาชั่งที่น้ำหนักมาก น้ำหนักน้อยกว่าที่ไม่ให้ไม่ไม่สามารถจะกดน้ำหนักที่มากกว่านั้นกระดกได้ การที่เป็นพระโสดาบันนั้นไม่มีประวัติเลยว่าจะต้องถ้าเป็นพระนะไม่หวนกลับเลยไม่การมีไม่มีการสึกเลย ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยพร้อมหันหลังที่จะ ให้โลกพร้อมหันผ่อนหน้าไปทางธรรม ฉะนั้นประวัติของพระโสดาบันไม่เคยปรากฏว่ามีพระโสดาบันสึกเลย ถ้าเป็นพระนะ เพราะว่าอะไรเพราะมันมีมากกว่าเนคขมสุขมันมากกว่า การน้อยเนี่ยจะมาน้อยจะมาอยู่กับไอ้ส่วนข้างน้อยนั้นไม่ได้หรอก นะ ไม่มีประวัตินะ ฉะนั้นจิตพระโสดาบันเนี่ยจิตไม่ออกเลยเนี่ย ไม่ออกเลยนะ มีได้ยังไง นะจิตนี้จะเป็นหนึ่งอยู่ตลอดแต่หนึ่งเนี่ยมันยังไม่ไม่บริบูรณ์นะ หมายถึงว่า นิ่งแต่ในความนิ่งนั้นมีการเคลื่อนไหวอยู่ น้อยๆเหมือนน้ำเคลื่อนอยู่ในขวดแต่ไม่ออกขวด นะเมื่อเราเขย่า มันเป็นลักษณะนั้น แต่ทีนี้ว่าเรารู้ว่าความเป็นโสดาบันก็ได้แค่นี้แหละ นะแต่เรา เราหลุดขึ้นมาจากความเป็นทุชนได้ระดับหนึ่ง ฉะนั้นพระพระโสดาบันนี่จะเป็นอย่างหนึ่งก็คือว่า กิเลสที่ละไปนั้นมากกว่ากิเลสที่อยู่นั้นน้อยกว่าจึงหวนกลับไม่ได้ นะก็คือว่าจิตจะเห็นตัวเองอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีการดับ จิตจะเราจิตของพระโสดาบันจะไม่ออกนอก ออกนอกอยู่ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เลย เมื่อจิตไม่ออกนอกการศึกษาลาเพศก็จะไม่เกิด และจิตออกนอกเนี่ยเขาเรียกว่าจิตตกต่ำ ตกต่ำก็คือ เสื่อมได้ นะพระโสดาบันไม่มีการเสื่อมเที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ไปในข้างหน้าไม่เกินเจ็ดชาติ นะลักษณะจิตมันจะจะฟ้องให้เราเลยว่าจิตเราไม่เคยออกเลย อยู่กับตัวเองตลอดนั่นหมายถึงคนที่เกินครึ่งไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ระหว่างที่เรายังออกอยู่ดึงกลับมันยังออกอยู่ดึงกลับยังเรายังไม่ถึงครึ่งฉะนั้นดูภารกิจนี้ใหญ่มาก เหมือนกับว่าชีวิตเราจะไม่ทันทีเดียว มันเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่การบรรลุธรรมง่ายๆนะ คือเราต้องขนจิตของเราเนี่ยให้อยู่ในตัวเราให้ได้เนี่ย จนปิดคนอื่นได้อะนะ คำว่าไม่ตกต่ำก็หมายถึงจิตเราไม่รั่วนั่นเอง รั่วเมื่อไหร่ก็คือนรกเมื่อนั้นเนี่ยฉะนั้นปิดนรก ก็คือปิดหูปิดตานี่เอง รั่วก็คือเปิดหูเปิดตานั่นเอง ฉะนั้นไม่ใช่ง่ายๆที่ใครจะพูดว่าโสดาบันเนี่ยใครจะถึงได้ง่ายไม่ใช่ง่ายเลย นะ แต่พระโสดาบันก็รู้เลยว่าเราทำมาเลยครึ่งแล้วเนี่ยยังไงยังไงเราก็ทุกข์ไปตามภาวะนะถึงเราจะมีความสุขบ้าง เราก็ต้องทำต่อไป ให้เราถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ต่อมาพระโสดาบันนี้ก็เห็นตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอบรมอย่างเดิมนั่นแหละสี่อย่างนั่นแหละ นะ จนกว่าเราเนี่ยเห็นตัวเองถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายเราจะชัดแจ้งหมดเลยนะแจ้งยิ่งกว่าตาเนื้อเรานะตาเนื้อเราสู้ไม่ได้นะ เราไม่นึกเลยว่าตาในของเราจะชัดกว่าตาเนื้อเราเราจะเห็นตัวเองเนี่ยชัดทุกขุมขนเลยทุกอนูเลย เห็นแล้วก็เบื่อตัวเองมากถึงขีดสุด ก็ทำให้เราเบื่อหญิงเบื่อชายออกไป เมื่อคนเห็นขนาดเห็นความเห็นนี่จะไม่มีการดับเลยตลอดชีวิต ไม่มีการดับเลยตลอดวันตลอดคืน เห็นแช่อยู่อย่างนั้น นะ แล้วก็ตลอดชีวิตด้วยตายคากันไปเลยข้างหนึ่ง ปิดคนอื่นไว้หมดเลยมีแต่ภาพตัวเองชัดที่สุดในโลก เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วคนนั้นก็จะเป็นพระอนาคามีความเป็นหญิงเป็นชายก็สลายตัวถ้าเห็นป่านนั้นแล้วไม่เหลือแล้วความเป็นหญิงเป็นชายหมดแหละ นะ อันนี้เขาเรียกว่าความสงบภายในแล้วก็ไม่มีอะไรดิ้นอยู่ภายในเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดิ้นของจิตไม่มีเลย สงัดจากกามแล้วสงัดจากอกุศลแล้วเนี่ย เป็นอันว่าสังโยชน์ห้าเราละได้แล้ว ฉะนั้นคนที่พิจารณาตัวเองแจ้งเนี่ยถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็หยุดแหละ นะเป้าหมายของการมองตัวเองนะเราเห็นตรงนั้นเราก็จบแหละ นะ นั้นการเห็นตัวเองเนี่ยจะไม่เคยดับไปเลยแม้แต่วันเดียว ไม่ใช่ว่าเมื่อวานเห็นตัวเองวันนี้หายไปแล้ว ปีที่แล้วเห็นนะปีนี้หายไปแล้วไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น นะไม่ใช่อย่างนั้น ปีที่แล้วเห็นอย่างไรปีนี้ก็เห็นเหมือนปีที่แล้ว วันปีนี้เห็นอย่างไรปีหน้าก็เห็นเหมือนปีนี้สิบปีก็เหมือนกันร้อยปีก็เหมือนกัน สว่างไสวหมดเลยกลายเป็นว่าภาพเราชัดที่สุดในโลก เมื่อชัดอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจงเห็นตัวเราว่าเราอยู่ที่ไหนมันเห็นชัดมาก ตอนที่เราเห็นพระโสดาบันเนี่ยเราเห็นชัดระดับเกินครึ่งมาหน่อยหนึ่งเราก็เห็นว่าตัวเราไม่มีละสักกายทิฏฐิได้แต่บัดนี้เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะไม่เห็นว่ามีไหนเลย แล้วเราก็ละสังโยชน์ห้าได้นะก็คือละราคะได้ละโทสะได้ และเราละได้แล้วเนี่ยเราอยู่กับตัวเองเนี่ยมันมีความสุขมากที่สุดกามจึงหลุดไปเรียกว่าเนคขมสุขเอ่อเนคขมสุขที่บริบูรณ์แล้ว สมัยหนึ่งนะพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้ที่ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ แล้วก็มีธิดามารมายั่วยวนนะ แล้วก็พุทธองค์ทรงปรารภพระองค์เองว่าดูก่อนกาม เรารู้จักเจ้าแล้วเจ้าเกิดแต่ความดำริ บัดนี้เราจะไม่ดำริถึงเจ้าต่อไปเพราะเนคขมะเราอบรมมาดีแล้ว เท่ากับว่าเราเห็นตัวเองแจ้งถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนคขมะคือบริบูรณ์เลย เป็นไปไม่ได้หรอกที่คนที่อบรมเนคขมะมาแล้วจะหวนกลับไปสู่กามอีกมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นนางธิดามารเหล่านั้นก็ยั่วยวนเปล่าๆไม่ต่างอะไรกับยั่วยวนกับต้นไม้นั่นเอง นะซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้ยินดีร้ายอะไรเพราะมันไม่มีไม่มีอะไรแล้วที่จะยินดี เพราะตัวเองเห็นแจ้งหมดแล้วเห็น เป็นเนคขมสุขหมดแล้ว ก็เป็นการ เป็นการที่พระองค์ทรงกล่าวนั้นคล้องจองกันว่าเนคขมสุขเนี่ยเราต้องอบรมบริบูรณ์กันเลยนะ แล้วเนคขมสุขนี่เองจะมาทดแทนกามสุขที่เราสละไป นะก็กลายเป็นว่าเราสละกามซึ่งเป็นของต่ำกว่าไปอยู่เนคขมสุข ที่สูงกว่าก็คือสุขบนเนื้อหนังตัวเอง ถึงแม้ว่าเนื้อหนังของเราเนี่ยจะเน่าๆจะมีแต่เลือดแต่เนื้อแต่มันมีความสุขอ่ะ มันมีความเบิกบานใจอ่ะ อันนั้นน่ะมันความสุขนั้นเราไม่เบื่อแต่ความเน่านั้นเบื่ออยู่ นะเบื่อจนทำให้เรากามนั้นทิ้งไปแล้วก็คนที่เห็นอย่างนี้ไม่หวนกลับ เราเป็นพระก็ไม่มีการสึกเลย มันจะสึกได้ยังไง แล้วก็ปรากฏว่า วันวันหนึ่งเห็นแต่ภาพเราชัดที่สุดในโลก เวลาเราจะนึกถึงคนอื่นบ้างนึกไม่ได้เลยนะ ธรรมชาตินั้น สลายตัวมาแล้วเมื่อก่อนเรานึกถึงใครก็ได้ นึกถึงใครก็เห็นคนนั้น นึกทันทีเห็นทันทีเลยใช่ไหมล่ะ จนเป็นที่มาของจิตของเรารำคาญเหลือเกินว่าวันๆมันจะนึกคนนั้นนึกคนนี้ตลอดนั่นคือหมายถึงว่าวิญญาณเราไม่ดับ หมายถึงวิญญาณอะไรมโนวิญญาณเราไม่ดับเลย แต่มโนวิญญาณนั้นจะดับไม่เหลือเมื่อเราเห็นตัวเองแจ้ง เมื่อใดเราเห็นตัวเองแจ้งเนี่ยมโนวิญญาณดับเลย ต่อไปนี้เรานึกถึงใครไม่ได้สักคนเลย